โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับแล้วก็มาแจกเน็ตฟรี ทรูมูฟ ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเน็ตตัวใหม่เลยเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดให้ผมด้วยนะเพราะว่าผมก็มีโปรเน็ตหรือว่าเน็ตฟรีมาแจกให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับก่อนที่จะไปทำนะครับตัวนี้นะครับไม่ควรมีเงินในซิมเด็ดขาดเนาะ สำหรับใครที่มีเงินในซิมนะครับตัวนี้ไม่ควรทำตามนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยเนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้านะครับแล้วก็ดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับดอกจันสามศูนย์ห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดด้วยนะครับตัวนี้สามารถที่จะนำไปดู YouTube เล่นเกมฟังเพลงได้สบายเลยเนาะโอเคไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับแล้วก็ดอกจันหกแปดสี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะก็จะมีแต่เน็ตสามสิบวันเลยนะครับหรือว่าหนึ่งเดือนเนาะระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับสำหรับใครที่สมัครได้เนี่ยตัวนี้ผมก็ยินดีด้วยนะเพราะว่าระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะนานนะครับเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นดอกจันสามศูนย์ห้านะครับแล้วก็ดอกจันเก้าเก้าสี่สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเหมือนกันเนาะก็เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ใครได้ก็ยินดีด้วยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับก็คือดอกจันเก้าสามห้านะครับแล้วก็ดอกจันหกศูนย์สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตสองกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตอัปเดตมาใหม่เลยเนาะแล้วก็เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับสามารถที่จะนำไปเล่นเกมนะครับหรือว่าดู YouTube ได้สบายเลยเนาะเพราะว่าเป็นเน็ตที่ไม่ลดสปีดนะครับอย่างที่ผมบอกเลยเนาะก็คือสามารถที่จะดู YouTube ได้ความชัดอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบหรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะดูได้แบบลื่นๆเลยเนาะสำหรับใครที่สมัครได้ตัวเนี้ยก็ยินดีด้วยเพราะว่าเป็นเน็ตที่แรงมากนะครับแล้วก็เป็นเน็ต ใช้งานได้นานมากเลยเนาะก็ ยินดีด้วยสำหรับใครที่สมัครได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสองตัวสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะมาแจกเนาะ สองตัวนี้นะครับก็เน้นใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากเนาะแต่ก็ถ้าเกิดเอาใช้ตอนฉุกเฉินหรือว่า มีปัญหาหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินในซิมนะครับตัวนี้ จะใช้โทรใช้พิมพ์ message ส่งข้อความอะไรต่างๆนะครับทำได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปดู YouTube เนี่ยตัวนี้ผมไม่แนะนำเนาะก็คือดอกจัน เก้าสามห้า นะครับ แล้วก็ดอกจัน หนึ่งสอง สี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี เนาะ ความเร็วก็จะคงที่เลยนะครับ เป็นเน็ตที่ความเร็วคงที่เนาะ ไม่ได้แบบว่าแรงมากนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดเน้นใช้งานเนี่ย ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเลยเนาะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่อาจจะความเร็วอาจจะน้อยหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ดอกจัน สาม ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี เนาะ ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตที่คงที่เหมือนกันนะ ก็อย่างที่ผมแจกไปตัวก่อนหน้านะ ก็คือสามารถใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ หนึ่ง วันเลยเนาะ ก็ความเร็วจะคงที่เลยนะ ก็คือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี เนาะ ก็สามารถที่จะไปพิมพ์แชทได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดู YouTube เนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะได้เนาะ หรือว่าอาจจะได้แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดูได้แบบชัดมากเนาะ ตัวนี้ก็สำหรับใครที่เน้นใช้งานนะครับ หรือว่าใช้ตอนฉุกเฉินนะ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะ เพราะว่าเป็นเน็ตที่เน้นใช้งานเนาะ สำหรับใครที่ได้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้นะครับ ก็รอคลิปหน้านะ เพราะว่าผมมาอัปเดตเน็ตฟรี ทรูมูฟ ล่าสุดอยู่แล้วนะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็แนะนำให้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้เนาะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ เจอกัน